สวัสดีครับ วันนี้กับผมนายกิตินันท์ จารุกิจไพศาลผู้ช่วยทนายความบริษัท AP Law Office วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การจ่ายค่าส่วนกลางบ้านและคอนโดนะครับ ในการซื้อขายบ้านในหมู่บ้านจัดสรรหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยค่าใช้จ่ายประเภทหนึ่งที่ผู้ซื้อเนี่ยก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับ ก็คือค่าส่วนกลาง โดยค่าส่วนกลางเนี่ยจะถูกจัดเก็บโดยนิติบุคคลของคอนโดมิเนียม หรือนิติบุคคลของหมู่บ้านจัดสรรนั้นๆครับ ซึ่งการเรียกเก็บเนี่ยก็จะเรียกเก็บจากลูกบ้านหรือเจ้าของห้องชุด หรือเจ้าของบ้านในโครงการนั้นๆครับ เพื่อดูแลรักษาพื้นที่ส่วนกลาง สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะครับ เช่น ค่าน้ำไฟ ค่าพนักงานรักษาความปลอดภัย ค่าแม่บ้าน ค่าซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องใช้ ค่าดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เงินเดือนนิติบุคคลและพนักงานธุรการ รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่น ๆ เพื่อให้พื้นที่ส่วนกลาง และสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยอยู่ในสภาพดี สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ โดยการจัดเก็บค่าส่วนกลางเนี่ยก็จะสามารถทำได้หลายรูปแบบครับ อย่างเช่น การจัดเก็บกับลูกบ้านทุกคน ไม่ว่าจะอยู่อาศัยหรือไม่ รวมถึงไม่ว่าจะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกหรือไม่นะครับ ข้อ 2 ก็คือจัดเก็บจากพื้นที่ห้องชุดบ้านนะครับ เช่น ค่าส่วนกลางหมู่บ้าน สมมุติว่าอัตรา 40 บาทต่อตารางวาต่อเดือนแล้วกันครับ ถ้าบ้านมีขนาด 100 ตารางวาเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเป็นเงิน 4,000 บาทต่อเดือนครับ ในส่วนของค่าส่วนกลางคอนโดก็ตัวอย่างเหมือนกับเมื่อกี้ครับก็คืออัตรา 40 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน ถ้าเราครอบครองห้องชุดขนาด 30 ตารางเมตรเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายส่วนกลางเป็นราคา 1,200 บาทต่อเดือนครับ ข้อที่ 3 จัดเก็บล่วงหน้า โดยการจัดเก็บล่วงหน้าเนี่ยก็จะมักจะให้ลูกบ้านเนี่ยชำระล่วงหน้า 1-2 ปีในกรณีคอนโด ในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรก็มักจะให้ชำระล่วงหน้า 2-5 ปีครับ ทั้งนี้ยิ่งพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมาก สิ่งอำนวยความสะดวกมาก ค่าส่วนกลางก็จะยิ่งแพงครับ และค่าส่วนกลางของคอนโดมิเนียมเนี่ยก็จะถูกกว่าค่าส่วนกลางบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านจัดสรรครับ ในส่วนของค่าส่วนกลางบ้านเดี่ยวเนี่ยจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ พระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 นะครับ โดยนิติบุคคลของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะต้องมีการจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตามมาตรา 45 ก่อน จึงจะมีสถานะเป็นนิติบุคคล ที่มีอำนาจดำเนินกิจการของหมู่บ้านจัดสรรตามมาตรา 46 โดยในส่วนของการจัดเก็บค่าส่วนกลางนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับ จะอยู่ในมาตรา 49 วรรคหนึ่งที่กฎหมายเนี่ยกำหนดให้จัดเก็บเป็นรายเดือน จากที่ดินแปลงย่อยในโครงการจัดสรรที่ดินทุกแปลง ซึ่งในเรื่องของค่าส่วนกลางเนี่ย ทางโครงการก็จะกำหนดค่าใช้จ่ายอัตราที่แตกต่างกันตามประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือขนาดที่ดินก็ได้ โดยหน้าที่จ่ายค่าส่วนกลางของลูกบ้านในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะอยู่ในมาตรา 49 วรรค 2 ที่วางหลักไว้ว่า ให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรเนี่ยออกค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการจัดการสาธารณูปโภคสำหรับที่ดินจัดสรรที่ตนซื้อ ในส่วนของที่ดินที่ยังไม่มีผู้ซื้อนะครับ ผู้ที่จัดสรรที่ดินเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการจัดการสาธารณูปโภค นะครับ หากลูกบ้านของนิติบุคคลเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางหรือจ่ายล่าช้านะครับ ก็จะมีผลตามมาตรา 50 ก็คือหากเป็นการจ่ายช้านะครับ ก็จะต้องจ่ายค่าปรับล่าช้าตามมาตรา 50 วรรค 1 หากค้างค่าส่วนกลางเนี่ย ก็จะมีผลตาม 50 วรรค 2 ก็คือในกรณีค้างเกิน 3 เดือนก็อาจถูกระงับการใช้ หรือการให้บริการสิทธิ์ในสาธารณูปโภคนะครับ หากค้างเกิน 6 เดือนเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดินก็มีสิทธิ์ระงับการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมในที่ดินจัดสรรของผู้ค้างชำระ จนกว่าจะชำระครบถ้วนครับ โดยหนี้ค่าส่วนกลางของหมู่บ้านจัดสรรจะถือเป็นหนี้บุริมสิทธิ์ตามมาตรา 50 วรรค 3 ด้วยครับ และในส่วนของค่าส่วนกลางคอนโดมิเนียมเนี่ยก็จะอยู่ในพระราชบัญญัติอาคารชุด พ.ศ. 2522 โดยในหน้าที่ในการจ่ายค่าส่วนกลางนะครับ จะอยู่ในมาตรา 18 วรรค 2 ที่วางหลักให้เจ้าของร่วมก็คือผู้ซื้อห้องหรือลูกบ้านภายในคอนโดมิเนียมนะครับ ต้องร่วมกันออกค่าใช้จ่ายในการ ให้ที่เกิดจากการให้บริการส่วนรวม เครื่องมือเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกการดูแลรักษาทรัพย์ส่วนกลาง ตามอัตราส่วนกรรมสิทธิ์หรือส่วนแห่งประโยชน์ที่มีต่อห้องชุดครับ หากลูกบ้านไม่จ่ายค่าส่วนกลางคอนโดมิเนียมภายในกำหนดเนี่ยก็จะมีผลตามมาตรา 18/1 วรรค 1 และ 2 นะครับ ก็คือ จะต้องเสียเงินเพิ่มไม่เกิน12%ต่อปีของเงินค้างชำระ หากลูกบ้านค้างชำระค่าส่วนกลางเกิน 6 เดือนนะครับ ก็จะต้องเสียเงินเพิ่มไม่เกิน20%ต่อปีของเงินที่ค้างชำระ และอาจถูกระงับการให้บริการทรัพย์ส่วนกลาง รวมถึงไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในการประชุมใหญ่ด้วยครับ ในการขึ้นค่าส่วนกลางหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นไปตามพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 มาตรา 49 วรรค 3 ก็คือจะต้องได้รับความเห็นชอบจากมติที่ประชุมใหญ่ของสมาชิก หรือคณะกรรมการ ในส่วนของการขึ้นค่าส่วนกลางคอนโดมิเนียมก็จะเป็นไปตามพระราชบัญญัติอาคารชุด พ.ศ. 2522 มาตรา 48 อนุ 5 คือการเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนค่าส่วนกลางนั้นเนี่ยก็จะต้องได้รับคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวน คะแนนเสียงเจ้าของร่วมทั้งหมดครับ โอเค แล้วก็ ในส่วนของการขึ้นค่าส่วนกลางก็ได้จบไปแล้วนะครับ โดยค่าส่วนกลางของหมู่บ้านและคอนโดมิเนียมเนี่ย ตามกฎหมายถือว่าเป็นหนี้ที่เกิดตามกฎหมายครับไม่ได้เกิดจากการทำสัญญา ดังนั้นลูกหนี้เนี่ยหรือลูกบ้านก็มีหน้าที่ที่จะต้องชำระไม่สามารถที่จะฝ่าฝืนไม่ชำระได้ โดยเรื่องนี้นะครับก็จะมีคำพิพากษาฎีกาที่ 10230/2553 บัญญัติรองรับไว้นะครับ หากลูกบ้านไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางแล้วมีการฟ้องร้องคดีเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 193/33 อนุ 4 เนื่องจากเงินค่าส่วนกลางเนี่ยเป็นเงินค้างจ่ายที่มีกำหนดการจ่ายเป็นระยะเวลานะครับ ก็จะมีอายุความ 5 ปีตามมาตราดังกล่าว การฟ้องคดีเนี่ยก็จะต้องฟ้องในศาลที่มีเขตอำนาจเหนือภูมิลำเนาจำเลย เนื่องจากเป็นคดีผู้บริโภคครับ หากมีการดำเนินการตามกฎหมายถึงชั้นบังคับคดีแล้วเนี่ยเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะมีอำนาจยึดและอายัดทรัพย์สินของลูกบ้านที่ค้างจ่ายส่วนกลาง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 296 เนื่องจากอสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ตั้งอยู่ในขอบเขตแห่งการบังคับคดีครับ แต่เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยจะไม่สามารถยึดและอายัดทรัพย์สินของลูกบ้าน ที่ค้างจ่ายค่าส่วนกลางที่เกินกว่ามูลหนี้ตามคำพิพากษาได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 300 ครับ โดยสรุปก็คือค่าส่วนกลางก็คือค่าใช้จ่ายที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือคอนโดมิเนียม เรียกเก็บจากลูกบ้านตามสัดส่วนแห่งกรรมสิทธิ์ครับ เพื่อนำไปใช้บำรุงรักษาสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก ดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนกลาง โดยที่ค่าส่วนกลางเนี่ยเป็นหนี้ตามกฎหมาย ผู้ฝ่าฝืนไม่ยอมจ่ายนะครับ ก็จะมีเบี้ยปรับ และรวมถึงการห้ามจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมต่างๆนะครับ อายุความฟ้องร้องก็จะมีอายุความ 5 ปี หากมีการดำเนินการถึงชั้นบังคับคดีแล้วเนี่ย นิติบุคคลก็มีสิทธิ์ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีขึ้นยึดอายัดทรัพย์ของลูกบ้านที่ไม่ชำระค่าส่วนกลางมาบังคับคดีชำระหนี้ค่าส่วนกลางได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ผมจะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ